สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวัน กับดิฉันสุชาวดีจับพือ ไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะ ไต้หวันยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่มาจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ไม่กี่วันที่ผ่านมา ศูนย์บัญชาการประกาศผู้ที่เดินทางมาไต้หวัน ต้องแสดงใบรับรองผลตรวจเป็นลบภายใน 3 วันก่อนเดินทาง และเมื่อวานนี้ได้ประกาศมาตรการยกเว้น ซึ่งรวมถึงการเข้าร่วมงานศพ เยี่ยมญาติที่ป่วยหนัก และผู้ที่ขอรับการรักษาฉุกเฉิน สามารถเข้าไต้หวันและตรวจเชื้อโดยออกค่าใช้จ่ายเอง ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่มาจากต่างประเทศในไต้หวันยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยใหม่เพิ่ม 5 ราย เป็นแรงงานข้ามชาติจาก Indonesia และฟิลิปปินส์ ซึ่งช่วงเวลากักตัวรวมไม่แสดงอาการใดๆ หลังครบกำหนดกักตัวพบผลตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นบวก จากการประกาศมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว โดยให้ผู้ที่เดินทางมาไต้หวันต้องแสดงใบรับรองผลตรวจโควิด -19 เป็นลบภายใน 3 วันก่อนเดินทาง เมื่อวานนี้ศูนย์บัญชาการประกาศ 3 กรณีสามารถยกเว้นการแสดงใบรับรอง กรณีแรกคือกรณีฉุกเฉิน เช่นเข้าร่วมงานศพ ขอเยี่ยมญาติที่ป่วยหนัก และการขอรับการรักษาฉุกเฉิน กรณีที่ 2 มาจากประเทศที่ไม่สามารถขอตรวจเชื้อโดยออกค่าใช้จ่ายเองได้ และกรณีสุดท้ายคือได้รับอนุมัติจากศูนย์บัญชาการ เช่นเดินทางมาติดต่อราชการหรือธุรกิจระยะสั้น หากไม่ตรงตามเงื่อนไขดังกล่าวและไม่แสดงใบรับรองผลตรวจ มีโทษปรับ 10,000 ถึง 150,000 เหรียญไต้หวัน
超过90%的国家都可以自费采检啊，来不及去取得3天内的这个检验报告书，让他先登机。但回到国内之后，他在机场做自费采检。
นอกจากนี้จากข่าวช่วงที่ผ่านมาตรวจพบเชื้อโควิด -19 ในบรรจุภัณฑ์อาหารแช่แข็งของจีน ศูนย์บัญชาการจึงสุ่มตรวจเนื้อวัว เนื้อหมู และปลาแซลมอน รวม 11 ตัวอย่างจาก 4 ประเทศ ผลการตรวจเป็นลบทั้งหมด ศูนย์บัญชาการชี้ว่าควบคุมสุขอนามัยของผลิตภัณฑ์นำเข้าอย่างเคร่งครัด ข่าวต่อไปความร่วมมือระหว่างตำรวจไทยและไต้หวันที่สามารถจับยึดสารเสพติด 12 ตันมูลค่า 20,000 ล้านได้ก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้กระทรวงยุติธรรมของไทยชี้ว่าหลังตรวจพิสูจน์หลักฐานพบว่าเป็นเพียงสารผงซักฟอก สำนักงานสืบสวนไต้หวันยืนยันว่ายาเคจำนวน 300 กิโลกรัมที่ยึดได้ในไต้หวันเป็นยาเสพติดจริง
ล็อตใหญ่ที่สุด
ตำรวจไทยตรวจยึดสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดได้ประมาณ
ไทยนะคะ
12ตันมูลค่า 20,000 ล้านเมื่อวันที่
คือเราไม่เคยจับได้เยอะเท่านี้มาก่อน
12 พฤศจิกายน ถือเป็นคดีการจับกุมสารเสพติดล็อตใหญ่ที่สุดของไทย และเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับไต้หวัน อย่างไรก็ตามตามรายงานข่าวต่างประเทศเมื่อวานนี้กระทรวงยุติธรรมของไทยยืนยันว่า
มูลค่านี่คือ 28,000ล้านบาท
เนื่องจากข้อผิดพลาดทางเทคนิคหลังตรวจสอบหลักฐานที่ยึดได้พบว่าเป็นเพียงผงซักฟอกเท่านั้นกลายเป็นคดีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในไต้หวัน
เกือบ 30,000 ล้านนะที่ แทบจะเท่ากับงบของกระทรวงเลยเนี่ยนะคะ
我们台湾这边查获到这个300公斤的毒品，那这是我们拘那个鉴识科学处检验出来确实是毒品，没有错。
สำนักงานสืบสวนไต้หวันเคารพผลการตรวจพิสูจน์จากไทย อีกทั้งก่อนหน้านี้มีข่าวคดียาเสพติดที่ถูกตรวจยึดได้หายไป ทำให้สสตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม เรียกร้องให้จัดการอย่างเคร่งครัด
รอการตรวจสอบอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
จากคดีการจับกุมสารเสพติดครั้งใหญ่ของไทย ของกลางกลายเป็นสารผงซักฟอกทำให้เกิดประเด็นว่าอาจถูกสับเปลี่ยน
ก็คือลักษณะมันจะเหมือน อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าถุงแท่ง
ทนายความที่เคยเป็นอัยการกล่าวว่า การควบคุมคดียาเสพติดและขั้นตอนการส่งตรวจ ต้องมีการบันทึกรายละเอียดผู้นำยาไปตรวจ ปริมาณที่นำไปตรวจอย่างชัดเจน กระบวนการตรวจสอบของแต่ละประเทศแตกต่างกัน อาจส่งผลต่อผลลัพธ์เช่นกัน ข่าวสุดท้าย การชุมนุมประท้วงที่ไทยยังคงร้อนแรง ผู้ชุมนุมเรียกร้องให้มีการจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อย่างโปร่งใส ถึงแม้ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะออกมาเตือนผู้ชุมนุมว่าอาจต้องโทษถูกดำเนินคดี แต่ผู้ชุมนุมไม่หวั่น ประกาศจะชุมนุมประท้วงต่อเนื่อง 5 วัน ถึงแม้จะทราบดีว่าประเทศไทยมีกฎหมายคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แต่เมื่อวานนี้กลุ่มนักศึกษาและผู้ชุมนุมยังคงเคลื่อนตัวไปประท้วงหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ ลูกเป็ดยางสีเหลืองที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงปรากฏตัวในที่ชุมนุม จากเดิมพวกเขานัดชุมนุมที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อเรียกร้องให้มีการจัดการทรัพย์สินกษัตริย์อย่างโปร่งใส ซึ่งผู้ชุมนุมชี้ว่าสถาบันกษัตริย์ไทยมีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หลายหมื่นล้าน กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องแก้ไขกฎหมายเพื่อเรียกคืนทรัพย์สินของประชาชนและของประเทศ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศ จะนำมาตรา 112 ตามประมวลกฎหมายอาญากลับมาใช้อีกครั้ง เพื่อดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่ล่วงละเมิดสถาบัน วันที่ 24 พฤศจิกายน จึงออกหมายเรียก 12 แกนนำ ซึ่งอาจต้องโทษจำคุกตั้งแต่ 3-15 ปี พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ